เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นปรากฏว่ารัสเซียโจมตีใหญ่ที่เมืองซาโปริเซีย ซาโปริเซียนี้ก็จะลงไปทางตอนใต้ของยูเครนแล้วนะคะ คือ เป็นหนึ่งในแคว้นที่รัสเซียได้ยึดไว้มาตั้งแต่ช่วงต้นของสงคราม ยังยึดได้ไม่ทั้งแคว้นนะคะแต่ก็ถือว่าได้เกือบหมด ซึ่งการโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นพื้นที่ที่ยูเครนยังคงต้านกองกำลังรัสเซียไว้ได้ปรากฏว่าการยิงเข้ามาของรัสเซียเนี่ยทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อาคารที่พักอาศัย ซึ่งเป็นของพลเรือน มีผู้เสียชีวิตเยอะพอสมควรนะคะ สิบสาม รายบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม คน ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย สอง คน ซึ่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็ระบุว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้ระเบิดร่อนนำวิถีซึ่งยากต่อการยิงสกัดด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศโจมตีเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งโครงสร้างพื้นฐานของเมืองและถนน ซึ่งมีประชาชนและก็พลเรือนอยู่เป็นจำนวนมาก และนอกเหนือจากซาปอริเซียนะคะ รัสเซียยังเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่อีกหลายจุดนะคะโดยมีการใช้ทั้งขีปนาวุธแล้วก็โดรนพลีชีพซาเฮดอย่างน้อย หกสิบสี่ ลำเข้ามาก่อน เพื่อหลอกล่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนแล้วก็ส่งขีปนาวุธตามมา เพื่อที่จะให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่สามารถมีเวลาในการสกัดขีปนาวุธที่ตามมาได้นะคะ ก็เลยเกิดความเสียหายหนักอย่างที่เห็น หลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยผู้นำยูเครนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านบัญชี X ประณามการกระทำของรัสเซียโดยระบุว่า ไม่มีอะไรที่โหดร้ายไปกว่าการทิ้งระเบิดทางอากาศใส่เมือง ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นจุด ของพลเรือน เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือน ทีนี้ ถามว่าทำไมอยู่ดีๆรัสเซียถึงโจมตีขนาดใหญ่ต่อซาโปริเซีย หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการโจมตีอาจจะเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้หลังจากก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยยูเครนออกมาระบุว่าได้ส่งโดรนไประเบิดคลังน้ำมันสำหรับกิจการทางการทหารบนแผ่นดินรัสเซีย